สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด เพชรลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงสายๆค่ะพี่น้องนะคะ บรรยากาศการเตรียมโต๊ะการเตรียมงานค่ะ เช้านี้วันที่ 28 กันยายนนะคะ กำลังเตรียมเวทีเตรียมความพร้อมค่ะพี่น้อง คุณครูไอซ์นะคะ ก็มาแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ มาเก็บ รายละเอียดงานโชว์นะคะ เพิ่มเติมนะคะพี่น้อง คุณแม่พรพ่อผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ตามมานะคะ
สวัสดีน้องไพลินค่ะ
สวัสดีค่ะเอาสีไหน
สวัสดีค่ะ สีไหนที่มันจะไม่ติดฟันนะคะ อันนี้ติดฟันไหม
ไม่รู้ค่ะ
มีกระจกไหมอะ
ไม่รู้อ่ะเพิ่งซื้อมาไม่รู้
หรอ <laughs> พี่น้องคะน้องอุ้มหน้าซีดแห้ง
อันนี้ก็สวยนะ
ก็เลยไปขอยืมลิปสติกจากน้องไพลินนะคะ
อันนี้สวยกว่าอันนี้มันติดแค่ว
พ่อผู้เพิ่นกวดเพิ่นซื้อหยังเกาะอีหล่ารู้จักบ่
พ่อยาก
ฮะ
ไม่รู้ค่ะ
พ่ออะไรนะพ่อต้อมเหรอชื่ออะไร
แต่คอดีอื่นไม่รู้ ไม่รู้ มันซีดไม่เอา พี่อุ้ม เอาอันนี้ดีกว่า
เอาแล้วแต่สั่งเอาสั่งแต่งหน้าให้แหน่สั่งอยู่ช่างแต่งหน้านะคะทุกคน
โอ๊ยอย่าหัน
โอ้ยมันว่า
มัน มันจะทาให้เอง
อย่าท้าแขวเลยเด้อ
ไม่ปาก เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา
ทำเนี่ย เดี๋ยวเจ้าเนี่ย
เอาใส่อีกเออโอ้แต่มันแดงมากเลยพี่
<laughs> มันแดงมากเลยอะคะ วันนี้ไม่ได้เรียนเหรอคะน้องไพลิน
ไม่ค่ะวันนี้วันอะไรคะพี่อุ้ม
เอ้าพี่ไม่รู้พี่ทำงานไม่รู้ฟ้ารู้เวรแล้วตอนเนี้ยเอาวันเสาร์
วันเสาร์ค่ะ เออสวยแล้วสวยแล้ว
ตัวเฮาวะนี่
สวยจริงๆสวยแล้ว
ถ้าลิบบ่เบิ่งกระจกบ่มีกระจกพี่น้องค่ะ โอเค อยู่แถวๆนี้นะอย่าไปไหนนะ
จ้า
เดี๋ยวรถตู้คันด้านข้างกับรถคันขาวนะครับ เดี๋ยวรถเครื่องปั่นจะเข้ามานะครับ ตรงนี้ นะครับเตรียม standby เคลียร์พื้นที่ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวรถเครื่องปั่นจะเข้ามานะครับ รถตู้
โลโก้สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องครับไลฟ์สดบ่ครับ
แล้วก็รถขาวของ
คลิปค่ะ
อ๋อสวัสดีพี่น้องครับทางช่องของคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะครับพี่น้องกำลังเตรียม สถานที่ครับมื้อแลงเขามีไลฟ์สด
แม่
กระจายออกไป
พี่น้องอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจที่กลุ่มเปิด
เป็นกลุ่มเปิดด้วยค่ะวันนี้ใช่
ชมฟรีนะครับ ก็จะมีศิลปินร้องรำทำเพลงครบสุดนะครับจัดหนักจัดเต็มคือเก่าเหมือนเดิม
มีคอนเสิร์ตด้วยนะคะวันนี้
เป็นช่วงคอนเสิร์ตด้วยวาไรตี้ด้วยหมอลำด้วยสลับสับเปลี่ยนกันไปอาจจะมีน่าจะมีชุดเพชรด้วยไหม
อุบไว้ก่อน
เนาะ
ต้องรอเบิ่งพี่น้องต้องรอติดตามทางไลน์นะคะ
เพราะว่าจังไหนมือแรกเขาก็กลุ่มเปิด
ค่ะ
พี่น้องครับ
กินข้าวไปกินข้าวไปโลโก้
ยังเลยพี่มาพร้อมกัน
เอาดิ
เรามาพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
เอาดี
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวเราพาชมนะครับกำลังติดตั้ง โลโก้ไปหาน้ำหิวน้ำ
โอเคครับ ขอบคุณน้องโลโก้ครับ
เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีนะครับถ้า
สวัสดีค่ะ คนสวยน้องหมิวนะคะ
สวัสดีพ่อแม่ ไลฟ์สดใช่ไหมคะ
คลิปครับ
อ๋อสวัสดีพ่อยี่แม่ทุกผู้ทุกคนเลยค่ะ น้องหมิวณัฐพรรายงานตัว นะคะ กับอยู่ตรงนี้สำนักงานค่ะ
เดี๋ยวอีกจังหน่อยจังสีไลฟ์สด จังมาทักทายไหมเด้อกินข้าวหรือยังคะน้องหมิว
กำลังจะไปกินค่ะ
โอเคครับ กินข้าวเยอะๆนะ จะได้มีแรง <laughs>
แจ้งข่าวทีมงานให้ standby ด้วย
แม่ซื้อเลข
แล้วก็ในส่วนของแดนเซอร์นะครับครูก็
แม่สวัสดีค่ะ ทางช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดค่ะแม่ ได้ตัวใดเนาะค่ะแม่พร
แม่ยืนไว้แหละแสดงว่าตัวแม่เสียว หายไปแล้วก็เห็น
ว้าว โตเด็ดโตดัง
ยังไงมีคนเอาแล้วก็เห็นไหม
ไม่ได้เบียดนะครับช่วงนี้ไม่ได้เบียด
แล้ว
นะครับซ้อมรำไปด้วย
หายไปแล้ว
ซ้อมสดเลยนะครับซ้อมใส่ดนตรี
ไปหมดแล้ว
ค่ะแม่ค่ะ
นะครับ
เอาเขาจะเอาไปเขาจะเอาเทียโศกกับโศกโศกโศก
เราจะไม่ ทิ้งเวลา นะครับซ้อมไปด้วย
นะคะ
อาจารย์นักดนตรีนะครับ
โศกๆมันมาน้ำกันเด้อค่ะ บรรยากาศบนเวทีนะคะพ่อก็กำลังเตรียมสถานที่นะคะ ตอนนี้นะคะ ศิลปินแดนเซอร์เฮานะคะ ก็กำลังเตรียม พักช่วงนี้เป็นช่วงพักค่ะ พักเบรกพักเบรกนะคะ ลุงตู่
เป็นว่าใส่ทั้งล่างนี่ว่าพออย่างลมมันเหนียว เป็นว่าถ้ากอดเสามันเหนียว แย่งล่างครับ ไม่เอาสองสั้นหรอ เขาตั้งเบียด ตั้งของแน่เลยครับ เดี๋ยวมันให้ก็บอก อะไรออกมากันให้ก็ เอาเสาในยุคในว่าโพไอ้ขาทั้งลานมากมากนี่แหละแต่มันขึ้นจออะไรก็ดี ว่าเอา
ขออนุญาตค่ะ คุณแม่ขึ้นไลฟ์หรือยังคะอันบอกเลขอัน <laughs> เลขเด็ดไหมคะแม่
ยังเลย
ยังเนาะค่ะแม่เนาะ
ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยวันนี้
นี่
อันตอนแรกพ่อว่าแล้วสิขึ้นพ่อว่าแล้วสิขึ้นก่อนอันช่องหลักเพราะว่าพ่อว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมาแกถึงจะขึ้น อันนี้ก็ขึ้นมาลูก
ยังค่ะ อันนี้เป็นคลิปค่ะแม่
อ๋อ
ค่ะ
เห็นยินแล้วบอกว่าแล้วสิขึ้นแม่ก็เลยว่าท่านได้ขึ้น
ค่ะสำหรับผู้ใดอยากได้เลขเด็ดเลขดังนะคะ รอติดตามนะคะ <laughs> ทางช่องหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ พี่น้องนะคะ
เพิ่นซื้อบัตรอันแม่ให้เพิ่นซื้อบัตรเขากลุ่ม
ค่ะ
ซื้อเขากลุ่มแล้วแม่สิเขาไปตอบแชทในกลุ่ม
อ๋อเฮาสิ
ให้เพิ่นส่งอันสลิปเขาส่งสลิปเขาในเพจ
อ๋อ
ในเพจแล้วแม่ก็สิเขาไปตอบเพิ่นในมันมีรายชื่อของแม่อยู่
ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับผู้ใดที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขากลุ่มนะคะจังสิได้
แม่เข้าไปตอบเองทีนี้
ค่ะ โอ้จังสิได้เลขเด็ดได้พี่น้อง
ใช่แม่จะ
นี่นะคะ เอาอัปเดตใหม่นะคะ พี่น้องคะซื้อบัตรซื้อตั๋วเขากลุ่ม 149 คะแนนนะคะ
วันเปิดฤดูกาลค่ะ
ค่ะ
พี่น้อง
เจอกันนะคะมาเอาโศกนะคะ พี่น้องมาเอาโศกในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
อาเทียโศก
ค่ะชุด
อาเทียโศกวันนี้28แล้วเด้
ค่ะ
วันนี้28แล้ว29 30วันที่1น่ะเราอีก2-3มื้อหนึ่ง
ฝ่าวเด้อค่ะพี่น้องนะคะฝ่าวซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ โหวันนี้คุณแม่คุมงานเองเลยนะคะ นี่
เอาเสร็จสรรพเรียบร้อยงานมื้อแรกนี้เฮาก็สิยาวกันต่ออีก3-4มื้อ5มื้อแสดงพี่น้องเฮาข้าวเดียว เวลาจะเป็นข้าวเดียวค่ะ เร็วมากเนาะ
แม่นค่ะแม่
เร็วมาก
เวลา
มื้อหนึงแวบ
แป๊บๆค่ะ
แวบๆกับค่ำแวบๆกับค่ำ
คุณแม่ได้นอนไปค่ะมื้อนี้
การนอนเวลาปกติตี 2ตี 3
ค่ะ
ตื่น8โมง9โมงลูก8โมงกว่าคันนอนตะเวนแน่ก็ตื่น6โมงเพราะว่าต้องเอาน้องไปโรงเรียนเด้
ค่ะ
แม่ก็ตื่นเวลาเก่ามื้อนี้สบายใจวันเป็นวันเสาร์บ่ได้ปลุกน้อง
นะคะ
อุ้ยว่าเพิ่นมาแล้วบ่คุณเพิ่นมาแล้วบ่กับอ้าย
อ๋อค่ะนาซีแมนค่ะแม่ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะพ่อพ่อแม่ FC นะคะซื้อได้เห็นนะคะ น้องนีน่านะคะ ผู้ใดถามหานะคะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะพี่น้องค่ะบรรยากาศประมาณนี้ในช่วงสายๆของวันนะคะ ก็เป็นการเตรียมงานค่ะพี่น้องค่ะจังไหนพี่น้องก็อย่าลืมเด้อนะคะ สนับสนุนพวกเราศิลปินหมอลำเพชรลำเพลิน ปีที่ 4 นะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะให้กำลังใจค่ะ 149 คะแนน ติดต่อได้ที่ทางเพจหมอลำเพชรลำเพลินขายบัตรออนไลน์นะคะ สิทธิพิเศษสำหรับพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ รับโชคไปด้วยกันนะคะ <laughs> มาเอาโชคนำกันนะคะ ทางกลุ่มนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะฝากตอนพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวน้องอุ้มจะพามาอัปเดตเรื่อยๆในส่วนของวันนี้นะคะ กับการเปิดโตค่ะ ผู้ร่วมเดินทางของเราในฤดูกาลนี้นะคะบ่ว่าสิเป็นสปอนเซอร์นะคะ หรือพ่อนายทุนนะคะ เจอกันเด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราศิลปินหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะคะ